ถ้ามีโรคประจำตัวแล้วจะทานอาหารเสริมให้ดู สาม ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะครับคือดูว่าอาหารเสริมที่เราจะทานเนี่ยสกัดจากธรรมชาติหรือสังเคราะห์ขึ้นมา สกัดจากธรรมชาติคือเหมือนธรรมชาติเลย แค่เราสกัดออกมาให้อยู่ในรูปของผงหรือแคปซูลนะครับหรือเป็นแบบซองให้เราสามารถทานได้ง่าย หรือเป็นแบบสังเคราะห์ สังเคราะห์ก็คือไม่เหมือนธรรมชาติแหละ สังเคราะห์เลียนแบบธรรมชาติ ดังนั้นทานแบบธรรมชาติก็น่าจะดีกว่า แต่ข้อเสียคือราคาสูงกว่า ข้อที่สองคือ เรามีโรคประจำตัวไหม โรคประจำตัวเช่นยกตัวอย่าง สมมุติถ้าเรามีตับอักเสบอยู่ โอ้โห เจาะเลือดปุ๊บ เอนไซม์ในตับขึ้นเลย ช่วงที่ตับเรายังมีการอักเสบอยู่ เอนไซม์ในตับขึ้นชัดเจน ก็ไม่ควรจะทานอาหารเสริมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีโรคไตเสื่อม ไตเสื่อมเนี่ยมีหลายระดับมากเลย แต่มีค่าค่าหนึ่งที่แฟนคลับมักจะส่งมาถามผมบ่อยๆ คือค่า อี จี เอฟ อาร์ สมมุติถ้าค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยเกินกว่า สามสิบ อันนี้ทานอาหารเสริมได้เหมือนคนปกติเลย แต่ถ้า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่า สามสิบ อันนี้ควรจะปรึกษาคุณหมอโรคประจำตัวนะครับ ที่ดูแลโรคไตเราอยู่เนาะ แล้วเราค่อยทานยาหรืออาหารเสริมเพิ่มเติมนะครับ ข้อที่สามคือเรามียาโรคประจำตัวไหม ยาโรคประจำตัวผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอาหารเสริมของเราเนี่ยมันช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วพอเราทานอาหารเสริมของเรา นะครับ ไปบวกกับยาลดคอเลสเตอรอลที่ทานอยู่ในอนาคต คอเลสเตอรอลลงต่ำมากๆ เราอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอโรคประจำตัวว่าขอลดขนาดยาได้ไหม เนื่องจากตัวอาหารเสริมเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ควรจะไปลดยาเนาะ เพราะว่ายาเป็นสารเคมี แต่อาหารเสริมจากธรรมชาติก็ยังพอทานได้ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ หรือบางทีเราทานอาหารเสริมที่ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วเราเป็นเบาหวานอยู่แล้ว พอระดับน้ำตาลในเลือดลดลง เราก็ควรไปปรึกษาคุณหมอโรค ประจำตัวว่าตอนนี้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพทานอาหารเสริมแล้วน้ำตาลลดลงแล้ว ขออนุญาตคุณหมอปรับลดขนาดยาลดเบาหวานได้ไหม ดังนั้นเราควรจะต้อง ดู สาม ข้อนี้สรุปนะครับ หนึ่งก็คือดูว่าสกัดจากธรรมชาติไหม สอง ดูว่าเรามีโรคประจำตัวที่ ห้ามการทานอาหารเสริมไหม และสามนะครับ เรามียาโรคประจำตัวบางอย่างที่ออกฤทธิ์คล้ายๆกันกับ อาหารเสริมที่เราทานอยู่ไหมนะครับ ส่วนใครก็ตามมีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากไว้ใน inbox หรือ สแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ได้เลยครับ